สูตรโบราณ
ออกไป
สูตรโบราณนี่มันเป็นสูตรยังไง
23:57 น
สวัสดีครับ เจ้าของร้านป่ะครับ เมื่อกี้ผมถามน้องเขาว่าสูตรโบราณเนี่ยเป็นสูตรยังไงเขาบอกเขาไม่ใช่เจ้าของร้านเลยไม่รู้จะตอบว่ายังไง สูตรโบราณ
เอเนอร์
เก่าๆเลยค่ะ
สูตรโบราณนี่แปลว่าอะไร
สูตรโบราณเป็นสูตรเก่าสูตรเดิมปั้นมือไม่ปั้นเครื่อง
ปั้นมือ
ลูกชิ้นเราปั้นมือ
ทุกวันนี้ก็ยังปั้นมือ
ปั้นมือ
ไอ้ต้องลองแล้วผมเอา เล็กแห้งไม่ใส่ถั่วงอกไม่ใส่ผักเลย นั่งด้วยนะสวัสดีครับ
คนดังเลย
พี่เป็นคุณหมอหรือเปล่า
ใช่ครับ
พี่ทำงานที่ไหนครับ
ผมเป็นทนายความ
เป็นทนายความ
เยอ
ทำงานอยู่ที่นี่ครับภูเขียว
อยู่ภูเขียว
มีเรื่องให้ฟ้องร้องกันเยอะเหรอครับ
เอเนอร์
มันก็มาตามหน้าที่นั่นแหละคุณ
ส่วนใหญ่เป็นเรื่องอะไรพี่
เนี่ย
เป็นคดีอาญาเป็นพวก
เนี่ย
ลักทรัพย์
ลักทรัพย์มีลักทรัพย์
คด
การ์ตูนขับ
ี ทำร้ายร่างกาย
มาทิ้งที่ได้แล้ว
ทำร้าย
ถ้า
เห
ร่างกาย
เป็นอาญานะ
รอ
ถ้าแพ่งก็ทั่วไปเลย
อยู่
มรดก
ไหนอ่ะ
กู้ยืมอะไรก็ว่าไป
พี่ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อท็อป
ทนายท็อป
โอเค
ผมเปิร์นะครับพี่ท็อป
จำได้
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
ดีเหมือนกันครับเดี๋ยวจะไปดูรายการนะ
อาบน้ำ
อะไรครับ
สติ๊กเกอร์ครับพี่
ขอบคุณมาก
เอาติดไว้หน้าสำนักงานทนายความนะครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
แล้วร้านนี้อร่อยยังไงครับ
โอ้ผมกินแทบทุกวันถ้าผมมานะ
กินแทบทุกวันบ้านพี่อยู่แถวไหน
ผมอยู่ภักดี
โตสนุกทุกที่อยู่
ภักดีอยู่ตรงไหน
ภักดีก็ห่างจากนี่ประมาณ
ฟรีทุกเวลา
เกือบ100 โล
ก็ไม่ใช่ภูเขียวสิ
นะครับ
พี่ไม่ใช่คนภูเขียว
ไม่ใช่คนภูเขียว
เอาพี่เป็นคนที่ไหน
ก็เป็นคนชัยภูมิแหละแต่ว่า มาทำงานที่ภูเขียว
มีคดี ต้องศาลที่นี่เลยป่ะ
แน่นอนพี่หายลงแล้วนะ
พี่ต้องมาขึ้นศาลหมายถึงเป็น เป็นตัวแทนของความ
ไอเดียแบนเบนเกิดที
โอ้น่ากินน่าเอาเมื่อกี้ผมสั่งเส้นเล็กเหรอ เหรอ อ๋อแต่จริงๆผมจะสั่งเส้นใหญ่ก็เอาเส้นใหญ่เอง
นี่ตั้งใจมาชัยภูมิเราเลย
ใช่เดินผ่านแล้วก็เห็นเขาเขียนสูตรโบราณน่ากินก็เลยเดินเข้ามาแล้วมาเจอพี่นี่แหละพี่ท็อป
เออ ชิมเลยคุณเบิร์ต
พี่กิน
จากนั้นละ
เอาเลยพี่สวยเลย
เอาเลยนะไม่เกรงใจแล้วนะครับผมจะรีบไปต่อ
เจ๊สวยเลย ได้เลยครับ สมัยเด็กๆอะรุ่นผมนะไม่รู้รุ่นพี่เป็น
สวัสดีครับ
ไม่จะถูกสอนว่า
การ์ตูนครับต้อนรับปีใหม่แล้วนะครับ
ต้องระวังพวกทนายไว้นะ ทนายเขาบอกว่าคนอ่านสามก๊กจบสามครั้งกับพวกทนายเนี่ย
กด Subscribe ด้วยนะ
คบลำบาก จริงไหมพี่
ใช่ครับพี่
มันเป็นค่านิยมความคิดคุณ
สักครู่เดียว ช่วงหน้า
เพราะว่าอะไร
บางคนก็ไปเจอทนาย
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวพายครัว
เขาก็คิดอย่างนั้น
นะอีก
แต่บางคนไปเจอคนที่ดีก็ไม่เห็นพูดนะ
หวัง
เพราะว่าตอนผมไปอยู่บ้าน
พูดเดี๋ยวกลับมา
คนเขาก็มองว่าเราไม่ดี
พูด
ใช่เขาด่าผมจะด่า
อืม
นี่ก็เปิด
เพราะอะไร
ผมมองว่าเขาไปเจอทนายที่ไม่ดีนะ
ไม่กินนะแม่ไม่กิน
โดนเอาเปรียบมา
เคยโดนเคยมีแผลมาครับผมเชื่อว่างั้นแล้วเขาก็จะมีแบบ
นะครับ
feedback ที่กับ
ขอบคุณค่ะ
หลายปีนะ
นะคะ
เขาจะยอมรับได้ว่า
ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้
นะครับ
ถ้าคุณทำดี ใครไม่เห็นสักวันก็ จะมีคนรู้อยู่ดีถ้าไม่ดี ยิ่งจะรู้ไว ผมเชื่ออย่างนั้น
แต่ว่าค่านิยมอะพี่ท็อปผมเห็นนะ คนที่อยู่ทาง ภาคใต้ ส่วนใหญ่จะชอบเรียนกฎหมาย
ใช่ใช่พี่น้องภาคใต้เรา
คนอีสานนี่เรียนกฎหมายน้อย แต่หลังๆนี่เริ่มมาเรียนกันเยอะนะ เพราะอะไร
ถ้าเอาความคิดผมนะเท่าที่มีเพื่อนเป็น ทุกภาคอะเนาะ ภาคใต้เขามองหาความเขาใฝ่รู้นะคนภาคใต้
เนี่ยหั่นอยู่ข้างล่างนี่ไง
แล้วเขาเหมือนกับว่าเขารักกัน แล้วก็อยากเป็นคนอันนี้ที่ผมพูดเองนะ อาจจะมองว่าเขาอาจจะโดนเอาเปรียบไปละมั้งในอดีต
ในอดีต
ใช่อันนี้ผม
เป่าเฉพาะอันที่เรากินเลย
ได้ยินมา สิ่งที่จะทำให้เขารู้มากกว่า
เดี๋ยวน้ำลายกระเด็นไปคนอื่นแล้ว
และไม่ให้คนอื่นเอาเปรียบเขา แต่คนอีสานเป็นอย่างนี้ครับ คนอีสานเราเนี่ย
ก็รักพวกพ้องนะคนอีสานรักมากนะ
แต่คนอีสาน ก็ทำนาทำไร่อะบ้านผมก็ทำนาทำไร่ แต่เกิดอะไรขึ้น ความหมายของคนอีสานคือทำยังไงจะให้คนมองว่าตัวเอง
เปลี่ยนใจจากพระเอกแล้ว
เหมือนกับโอเคได้เรียนสูงกว่าคนอื่นอะไรเงี้ยส่วนมากจะรับราชการ
เป็นลม
ทหารตำรวจ ก็จะบอกว่าคุณเปอร์ก็เป็นคนอีสานนะลูกฉันเป็นครูนะ ลูกฉันเป็นทหารนะ เนี่ยมันก็จะ active จากการทำนาถูกไหมถ้าเรารับราชการหรือดีขึ้นมานิดนึงหรือขั้นนึงเขาจะมองว่า
ฉันดู Netflix
เออเรา
นี่ครับแต่ถ้าถึงใกล้ที่วัดพระยังไม่ออก
ประสบความสำเร็จกว่า แถวบ้านผมนะ
มันก็หมด
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ผมเขาเป็นชาวนา
อันนี้ Netflix หรือว่า YouTube
เรา
จันทร์อังคารหรืออะไรไม่รู้ฉันไม่เคยดูมันเนี่ยช่องสาม
ไม่
ฉันดูเนี่ย
อันนี้ Netflix หรือว่า YouTube อ่ะ
ธรรมดาฉันไม่ค่อยได้ดู
ความสุขของพี่ทุกวันนี้คืออะไร
ฝรั่งหนัง
การนอนหลับ
โอ้พี่อดนอนมากเลยนะ
ไอ้พวกนี้มานะ
การพักผ่อนที่ดีที่สุดของผมคือการนอนหลับ
ไม่ได้ ก็ต้องดูนี่
แฟนอยากให้พาไปเที่ยวไหนผมก็ไม่อยากไป พ่อแม่อยากพาไปเที่ยวไหนผมก็ไม่อยากไป ผมอยากแค่นอนหลับ
ร้อย
ความทุกข์ของการเป็นทนายทำคืออะไรโอ้โห
เยอะ
เพิ่มกินใบหัวละพาด้วยเชื่อย่า
ความทุกข์เขาเอาไป
ใบ